ปอปลาสระอะ อ่านว่า ปออะปะ ผอผึ้งสระอะ อ่านว่า ผออะผะ ฝอฝาสระอะ อ่านว่า ฝออะฝะ พอพานสระอะ อ่านว่า พออะพะ ฟอฟันสระอะ อ่านว่า ฝออะฟะ มอม้าสระอะ อ่านว่า มออะมะ ยอยักษ์สระอะ อ่านว่า ยออะยะ รอเรือสระอะ อ่านว่า รออะระ ลอลิงสระอะ อ่านว่า ลออะละ วอแหวนสระอะ อ่านว่า วออะวะ สอเสือสระอะ อ่านว่า สออะสะ หอหีบสระอะ อ่านว่า หออะหะ ออ่างสระอะ อ่านว่า ออะอะ ฮอนกฮูกสระอะ อ่านว่า ฮออะฮะ